หลายคนครับพอลงทุนไปแล้วธุรกิจก็ไปไม่รอดเหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่าดวงชะตาเราไม่ตรงโฉลกกับอาชีพนั้นๆบางคนบอกว่าในดวงชะตามันมีด้วยเหรอมีครับตำราที่ผมเรียนอยู่หรือเอามาใช้เนี่ยคือตำราของดวงจีนห้าแถวใช้ในสมัยจินซีอองฮ่องเต้นะครับหรือสร้างบ้านแปลงเมืองสมัยยุคก่อน ฉะนั้นคนจีนไปอยู่ที่ไหนเราจะสังเกตว่าเขาจะเจริญรุ่งเรืองอยู่ตลอดเวลาทั่วโลกเลยนะครับเขาจะดูดวงจากสินแสประจำหมู่บ้านประจำศาลเจ้าอะไรก็จะต้องมีหรือมีตำราเขาเรียกว่าโป้หยี่ซี่เถียวหรือดวงจีนห้าแถวของอาจารย์เรียนนี่เป็นดวงจีนห้าแถวครับไม่ใช่โป้หยี่นะครับทีนี้เราดูอะไรบ้างหนึ่งก่อนที่คุณจะลงทุนทำธุรกิจอะไรเราจะดูเรื่องของดวงคุณตรงชะตากับอาชีพนั้นไหมท่านคุณเป็นคนธาตุไม้นะครับอ่อนคุณไปเล่นกับอาชีพเก่าเหล็กคุณก็พังคุณเป็นคนธาตุไฟอ่อนคุณไปเล่นอาชีพน้ำคุณก็ไม่เหลืออะไรน้ำก็ดับไฟอีกจริงไหมครับฉะนั้นวิธีการดูอาจารย์จะผูกดวงวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและเวลาเกิดของท่านหลังจากนั้นก็จะบอกว่าคุณเป็นคนดวงหงส์ดวงมังกรหรือดวงพราหมณ์ ขอขยายความว่าถ้าดวงหงส์คืออะไรดวงหงส์ดวงพราหมณ์ก่อนนะเอาดวงพราหมณ์เนี่ยก็คือเป็นชอบเป็นลูกน้องและบริวารเขาเราพยายามจะดึงเขาเป็นเจ้านายเป็นเจ้าคนในคนเปิดร้านทำธุรกิจเขาทำไม่ได้ เขาไปไม่รอดครับทั้งที่มีทุนให้มหาศาลกองในสุดเขาก็ต้องหยุดกลายไปเป็นลูกจ้างเขาอยู่ดีนะครับเขาเรียกว่าดวงพราหมณ์แล้วก็ใช้คนกลุ่มนี้เป็นคนขับรถส่งของไปอะไรไปใช่ไหมครับดวงพราหมณ์ต่อมาดวงหงส์ล่ะดวงตระกูลหงส์ก็จะดูจะมีลูกน้องบริวารได้ไม่เกินสิบสองคนเช่นขายของฝากเอ่ยทำบัญชีเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าดวงหงส์นะครับต่อมานะครับใช้คนไม่เกินสิบสองคนนะครับต่อมาก็ ดวงมังกรถ้าดวงมังกรจะมีลูกน้องและบริวารเยอะๆขนาดไหนก็ได้ ทำธุรกิจโลจิสติกหรือการส่งออกนำเข้าลูกน้องบริวารเยอะๆอย่างนี้นะครับเป็นผู้นำเรียกว่าดวงมังกรฉะนั้นต้องผูกดวงก่อนเมื่อเราได้ดวงมาเรียบร้อยแล้วจะรู้และอันนึงก็คือพิเศษถ้าเราดวงไม่ใช่มังกรเราเอาภรรยาเรามาผูกดวงใช่ไหมเอาลูกเรามาผูกใช่ไหมถ้าไม่มีใครเลยสักคนหนึ่งเราก็หาลูกน้องและบริวารที่มันเป็นมังกรมาทำงานอยู่ในออฟฟิศเรานะครับเพื่อเสริมฉะนั้นคนจีนเขาจึงรับคนเข้ามาเนี่ยเขาจะขอวันเดือนปีเกิดแล้วผูกดวงให้สินแสเนี่ยแอบดูดวงก่อนว่าใครดวงมังกรดวงมังกรเขาจะคิดจะสร้างสรรค์และคิดใหญ่จะไม่คิดเล็กลงไปถ้าดวงดวงพราหมณ์ก็จะคิดอย่างทำไร่ไถนาขายลูกชิ้นขายหมูปิ้งไก่ทอดก็จะคิดได้แค่นั้นเอง จะไม่ไปไกลนะครับแล้วก็ปล่อยวางฉะนั้นธุรกิจจึงไม่โตทุกคนครับผมชื่ออาจารย์โรจน์จงสำเร็จผมดูดวงอาชีพเบอร์โทรฮวงจุ้ยแบบฉบับของจีนดวงจีนห้าแถวก่อนลงทุนเชื่อครับว่าดูก่อน นะครับว่าคุณเป็นคนดวงหงส์ดวงพราหมณ์และธาตุอะไรเช่นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุอะไรมาเติมก็จะทำให้ธุรกิจนั้นโตเร็วกระสุนเรามีน้อยถ้าเรามีมากก็ไม่เป็นไรครับแต่หลายคนบางทีเปิดบริษัทปุ๊บต้องพังและปิดบริษัทแต่สินแสตัวเล็กๆนะครับหลายท่านที่เขาดูในราคาที่ในราคาที่ถูกมากแต่เขาไม่ค่อยสนใจนะครับไม่ค่อยใส่ใจกันนะครับเพราะว่า เหมือนกับว่าข้าเก่งเขาเรียนมาโอ้ยฉันเรียนมาจากมหาวิทยาลัยนู่นมาจากต่างประเทศบ้างอะไรบ้างเชื่อเถอะครับว่าดวงมนุษย์มันถูกกำหนดมาหมดแล้วว่าคุณจะเป็นใครแล้วทำอะไรเจริญรุ่งเรืองนะครับคุณรู้เก่งในเรื่องของการเรียนการศึกษาแต่อาจารย์ก็เก่งในเรื่องทางโหราศาสตร์ในเรื่องของดวงอาชีพของอาจารย์อาจารย์จะไม่ดูว่าคุณเป็นคนโกรธง่ายใจร้อนขี้โมโหอาจารย์ไม่ดูดูว่าธุรกิจของคุณนั้นทำอะไรเจริญรุ่งเรืองและคุณต้องเอาใครมาเติมมาเสริมในสำนักงานและบริษัทของคุณให้ใหญ่ขึ้นทุกคนครับผมเชื่ออาจารย์โรจน์จงสำเร็จอย่าลืมนะครับช่วยกดแชร์จะดูดวงส่วนตัวทักมาได้ในภาระในราคาที่ถูกมากถูกสุดๆนะครับที่เท่าโลกที่โลกมนุษย์เคยมีที่สินแสเขาดูกันแล้วก็ดูออนไลน์ก็ได้หรือจะไปดูที่ที่บ้านของท่านเลยก็ได้มีทั้งสามอย่างให้เลือกเลยนะครับและต่อมานะครับผมมีไลฟ์สดตอนเย็นๆประมาณหนึ่งทุ่มผมชอบสะสมเรื่องพระสมเด็จก็ดูพระสมเด็จกันนะครับมีบัตรมีใบรับรองด้วยนะครับแบบนี้เป็นต้นดีไหมนะครับและเจอกันในช่วงไลฟ์สดหรือกดติดตามหรือทักมาหาผมได้ครับวันนี้สวัสดีครับ